อืม อืม มา ต้องยอมรับนะว่าเงินเนี่ย มันไม่เข้าใครออกใคร แล้วก็มันก็คมมาก มันสามารถบาด มือ ทำให้เพื่อนรักเนี่ย ขาดกันได้ ล่าสุดเนี่ยคุณเจนี่วันนี้เนาะ คุณเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณเนี่ยก็ตั้ง status ใน ไอ จี ซึ่งออกมาหลาย status มากๆ อย่าง status ล่าสุดของล่าสุดก็คือร้องไห้ได้ แสดงความเสียใจได้ แต่ต้องเป็นน้ำตาแห่งศักดิ์ศรี น้ำตาของความภาคภูมิใจ ในความเป็นแม่ที่ยืนหยัดบนความถูกต้อง ไม่ใช่ปล่อยให้คนที่รักต้องยอมเสียสละบางสิ่งบางอย่าง เพื่อแลกกับบางสิ่งที่ไม่อาจบอกใครได้ว่าคำตอบแท้จริงคืออะไร สอดคล้องกับพี่หนุ่มกรรชัยพูดในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์บอกว่า พี่หนุ่มเนี่ยได้มีโอกาสคุยกับคุณนานา แล้วก็ได้มีโอกาสคุยกับ อ่าฝั่งผู้เสียหายเนี่ย ก็เขาเรียกว่า มีการพูดที่ไม่ ไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ เอ่อพี่หนุ่มบอกว่า หลายคนเนี่ยบอกว่าทำไมไม่พูดเรื่องนี้ ผมว่าตอนนี้มีการยกระดับในบางเรื่องขึ้นมา เดี๋ยวลองไปดูอีกทีละกัน ผมมีโอกาสคุยกับทั้งฝ่ายผู้เสียหาย และก็คุยกับทางคุณนานาแล้ว ทางฝั่งนานาเนี่ยมีเหตุผลบางประการ ของเขาในมุมหนึ่ง ฝั่งผู้เสียหายก็ยังมีอีกมุมหนึ่ง แต่คำพูดบางคำมันไม่ตรงกัน รอแป๊บหนึ่ง ให้เขาดำเนินการบางเรื่องบางราวก่อน พูดได้ แค่นี้ก่อนตอนนี้ นอกจากนี้เนี่ย ก็คือคุณเจ หลังจากนั้นคุณเจนี่ก็คือโซะยาวๆเลย ช่วงบ่าย บ่ายมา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  ซึ่ง เราก็รู้ status ของคุณนานาคุณเจนี่เลยว่าจริงๆก็คือเป็นเพื่อนรักกันมากๆเนาะ ลูกหลานต่างๆก็แบบ อือหือ ก็คือแบบ เออ มันก็ ก็อยู่ในแก๊งเดียวกัน รักกัน มากๆ ทีนี้เนี่ยพี่หนุ่มอ่ะก็ตั้ง ก็แสดงความคิดเห็นว่า ต้องบอกว่า ประเด็นที่คุณเจนี่โพสต์เนี่ย หรืออะไรต่างๆเนี่ย เขาคิดว่ามัน น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องนี้ ข้อมูลยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยแบบ ยังไม่ค่อยชัดเจนว่าอะไรยังไง แต่คิดว่าเจนนี่เนี่ยน่าจะ เจนนี่เนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ก็น่าจะเป็นไปตามที่หลายคนคิด แต่เรื่องเราจะเป็นยังไงต้องรอติดตามต่อไป ซึ่งถ้าใครไปส่อง ไอ จี ของเจนนี่ตอนเนี้ย ก็คือ คนเนี่ย รี รี รีสตอรี่เนี่ยเยอะมาก ให้กำลังใจ ให้กำลังใจ ในขณะที่วันนี้ฉันเนี่ยก็ได้ดูไลฟ์ของคุณนานาเนี่ย ก็ร้องไห้ตลอดเวลา ร้องไห้เนาะ แบบ คือเขาก็อยากทำงานอะ อยากทำงานมาใช้หนี้ ก็รู้สึกผิด แต่ว่ามันจะมี มันจะมีวลีนี้ มันจะมีวลีที่เขาบอกว่า เขาเรียกนะ เห็นใจนะ เข้าใจเห็นใจ แต่ไม่ช่วยหาร เออ คือ ก็ชัดเจนก็คือว่า เสียใจร้องไห้ได้ แต่คิดว่าคนที่เขาสูญเสีย คนที่เขาแบบเสียเป็นแบบ เจ็ดสิบ ล้าน สี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้าน เก้าสิบ ล้านอ่ะ เขาก็คงทุกข์ใจไม่ต่างกัน ทีเนี้ยเราไม่รู้ตื้นลึกหนาบางเลยว่า ตอนไปขอ ตอนไปให้ ตอนไปยืม ตอนไปเอาเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ ซึ่งคิดว่าอีกไม่กี่อึดใจ ยังไงต้องมาโหนกระแสแน่นอน หรือยังไงเนี่ย ต้องมีเรื่องนี้ออกมาว่า แท้จริงแล้วเนี่ย <coughs> โอ๊ย ผี <laughs> ธรรมชาติไหม แท้จริงแล้วเนี่ย ต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากอะไร เพราะเราฟังจาก เราฟังจากคุณนานาก็คือว่าเหมือนกับหมุนไม่ทัน เพราะทำธุรกิจนู่นนี่นั่น แต่ในเบื้องลึกเบื้องหลังอ่ะ คนเสียหายมันไม่ได้อาจจะไม่ได้พูดแบบนั้นทุกคนไง เพราะฉะนั้นติดตามเรื่องนี้นะคะ ให้ดี ในขณะที่คุณแอนอลิชาก็คือตั้ง status แต่ว่าก็กางการ์ดว่าด่าคนในบ้าน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง แต่ว่านาทีนี้น่าจะหนักเหมือนกัน ซึ่งเราก็ไม่คิดไม่ฝันนะ คนแบบคุณนานา ซึ่งดูเป็นคนที่แบบ success มากๆ ดูเป็นคนที่แบบ วางแผนชีวิตมาดี พลาดได้ยังไง แล้วพลาดได้ยังไงไม่เท่าไหร่ ถ้าอะไรคือจุดที่รู้สึกว่ายังต้องไปต่อ ทั้งที่แบบเงินมันมหาศาลขนาดเนี้ย ทำไมต้องทำ ทำไมต้องไปต่อขนาดนั้น ทำไมไม่แบบตัดจบ ตั้งแต่แบบ สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน นี่มันแบบโอ้โห สุดๆอะเนาะ โอเค ตามนี้นะคะ วันนี้วุ่นวายมาก เผือกได้แค่นี้แหละ <laughs> ไปนอนละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จะ ห้าหมื่น follower แล้ว